อ่าแบบฝึกหัด เก้าจุดแปด นะคะ เติมคำตอบเมื่อกำหนดให้สี่เหลี่ยมเนี่ยนะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่ของสี่เหลี่ยม เค ไอ ที อี ตรงนี้นะคะ เป็นเท่าไหร่ อ่า วิธีการหาพื้นที่แบบง่ายๆ มันเป็นตารางมาให้แล้ว เราก็นับตารางลูก อ่า พื้นที่เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มี สิบสอง รูปก็เท่ากับ สิบสอง รูปค่ะ อ่ะ สี่เหลี่ยม สมพร มีเท่าไหร่ก็นับลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็มี สิบสอง รูปนะคะ หรือใครจะนับแบบนี้ก็ได้ อ่ะ แนวตั้งได้สองนะ แนวนอนได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คูณสอง ก็เท่ากับ สิบสอง เห็นไหม รูปนี้ก็เหมือนกัน แนวตั้งได้สามนะ แนวนอนได้หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม คูณสี่ ก็จะได้เป็น สิบสอง เห็นไหมคะ จะนับแบบตรงตัวเลยก็ได้เนาะ อ่ะ รูปนี้สี่เหลี่ยมตรองอนะคะ นับช่องเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ตอบ ยี่สิบสี่ รูปนะคะ เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมช่องเนี้ยนะคะ ยี่สิบสี่ รูปนะคะ อ่ะ ต่อไปตรงนี้ค่ะ แนวตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แนวนอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เอา เจ็ด คูณ ห้า ก็จะได้เป็น สามสิบห้า รูปนะคะ ไม่เชื่อนับดูนะ สามสิบห้า รูป อ่า รูปที่ห้า รูปสุดท้าย สี่เหลี่ยมตกลง <laughs> สี่เหลี่ยมตกลง สี่เหลี่ยมตกรงอนะคะ อ่า มีเท่าไหร่ แนวตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แนวนอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่คูณห้า ก็ได้ ยี่สิบ รูปนะคะ ยี่สิบ รูป อ่า ไม่เชื่อลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เห็นไหมคะ ยี่สิบ รูปนะ อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไป ลากเส้นในรูปที่กำหนดให้ให้เป็นตารางแล้วเติมคำตอบ อ่ะ เอาไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ ลากเส้นให้เป็นตาราง ลากจากจุดเนี้ยไปหาอีกจุดหนึ่งนะคะ เอาไม้บรรทัดลากนะลูกนะ อ่า ลากให้ตรงนะคะ อ่ะ แล้วเขาถามอะไร พื้นที่ของสี่เหลี่ยม four F O U R นะ เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยกี่ลูก เท่ากับกี่ลูกก็นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แนวตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม แปด สาม ก็ได้ ยี่สิบสี่ รูปนะคะ นับให้ดูก็ได้ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เห็นไหมคะ อ่ะ ต่อไป รูปที่สอง ชื่อว่าสี่เหลี่ยมแบร์ <laughs> สี่เหลี่ยม B E A R นะคะ สี่เหลี่ยม B E A R เอาลากค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ อ่า สี่เหลี่ยม B E A R ก็จะเท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยกี่ลูก อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แนวตั้งได้หกค่ะ แนวนอนได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สี่ ก็ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ รูป หกคูณสี่ ได้ ยี่สิบสี่ รูป ต่อไปข้อที่สาม อ่า ไม้บรรทัดลากนะคะ อ่า ลากจริงๆต้องลากให้ตรงนะลูกนะ อ่า ลากให้ตรงนะคะ อ่ะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คูณห้า ก็ได้ ห้าสิบห้า รูปนะคะ อ่ะ ข้อที่สี่ ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดนะ ลากให้ตรงนะคะ โอ้โห ของครูเบี้ยวอ่ะ เอา ลากใหม่ก็ได้ ลากให้ตรงนะคะ อ่ะตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง สามนะคะแนวนอนเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามคูณห้าก็ได้เป็นสิบห้ารูป ต่อไปพื้นที่สี่เหลี่ยมคอรองอนะคะพื้นที่สี่เหลี่ยมคอรองอ ได้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้ห้าเส้นพอดีอ่านับแนวตั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แนวนอนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคูณหกก็ได้สามสิบหกรูปค่ะ อ่ะเสร็จแบบฝึกหัด เก้าจุดแปด นะคะ